สวัสดีค่ะ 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 Ricchiastrology Richie คนอ่านไพ่ วันนี้เราจะมาดูครึ่งปีหลัง สองห้าหกเจ็ด สำหรับคนวันอังคาร เออ นะคะ ก็จะมีการเงิน การงาน โชคลาภนะคะ ความรัก แล้วก็สิ่งที่ต้องระวัง แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไร มาค่ะ มาดูของเรื่องการเงินคนวันอังคารก่อนเลย โอ้ การเงิน strength การเงินคุณยังแข็งแรงอยู่นะคะ การเงินยังไปได้ ไปได้ดีด้วย เออ การเงินยังแข็งแรงอยู่นะคะ นะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ใช่ว่าอะไรเข็มขัดนะ แต่มันเหมือนว่าการเงินคุณแข็งแรง คุณ คุณสามารถใช้ฟุ่มเฟือยได้บ้าง เออ ใช้ฟุ่มเฟือยได้บ้าง ก็คือมี มีเข้ามาตลอดนะคะ เออ มีการเงินที่ดี มีการเงินที่เข้ามาตลอดนะคะ การเงินแข็งแรงไม่ได้มีปัญหาน่าห่วงอะไรนะคะ ส่วนของเรื่องของการงาน การงานก็เหมือน ก็กิจการงานดีนะคะ กิจการงานดีนะคะ ถ้าเป็นเกี่ยวกับทำธุรกิจก็คืออาจจะมีคู่ค้าที่ดีแน่นแฟน เออ จะซื้อขายกันยาวๆนะคะ ถ้าเกิดเป็นพนักงานบริษัทก็คือเจ้านายรักเจ้านายหลง เออ <laughs> เจ้านายรักเจ้านายหลงนะคะ บริวารดีกัลยาณมิตรเยอะนะคะนะ โชคดี โชคดีทั้งการเงินและก็การงาน ส่วนเรื่องของโชคลาภ โชคลาภของคุณอาจจะไม่ได้มา มา อุ๊ย โชคลาภของคุณอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบของลาภลอยนะคะ แต่อาจจะมาเป็นเกี่ยวกับ connection ใหม่ๆ ลูกค้าใหม่ๆ เออ นะคะ หรืออาจจะมีธุรกิจใหม่ๆนะคะ นะ อาชีพเสริม อืม หรือมีเขาเรียกว่าอาจจะมีแบบมีโปร โปรเจกต์เพิ่มอะไรที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาทำให้มีรายได้ รายได้เพิ่มขึ้นนะคะ นะ มีเป็นเกี่ยวกับการงานอะไรที่ดีนะคะ เป็นส่งโชคลาภที่มันทำให้การงานดีขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องของความรัก การรักยัง เอ่อ ความรักยังพัฒนากันต่อได้เรื่อยๆนะคะ คนที่ยังไม่มีแฟนจะมีคนคุยเข้ามานะคะ นะ จะมีคนคุยเข้ามาร่า เขาเรียกว่าแบบมากหน้า เออ มากหน้าหลายตาใช่ไหม พี่หมอพูดถูกไหม เออ ทำให้คุณแบบเข้ามาให้คุณได้เลือกนะคะ อยู่ที่คุณตัดสินใจเลือกนะคะ แต่ แต่มันเป็นเกี่ยวกับอยู่ในช่วงของการพัฒนาดังนั้นเลือกให้ดีนะคะ ลองค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆคุย ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ไปนะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ยังไปต่อกันได้ยาวๆนะคะ อาจจะบีนิ่งมั่งเงียบมั่ง หรืออาจจะแบบช่วงหมดโปร แต่ถามว่าไปกันต่อได้ไหม ไปกันต่อได้ค่ะนะคะ เติมความหวานให้กันพากันไปเที่ยว เออ ตามสถานที่ต่างๆ เติมเติมนะคะ เป็นการเติมความหวานให้กันนะ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ส่วนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรระวังอะไร โอ้โห เดียวันอังคารทำไมเธอเลิศแบบนี้ดูสิ การเงินก็ดีการเงินการงานความรักเธอดีหมดเลยอะ่ะ พอมาสิ่งที่ต้องระวังเธอก็ไม่ต้องมีอะไรให้ระวังเลยเป็นการแบบ relax มาก ชิลๆหกเดือนหลังนี้เธอชิลๆแบบชิลมาก มันเหมือนเราปูพื้นฐานอ่าหกเดือนที่ผ่านมามันดีแล้ว หลังจากนี้ไปมันก็จะดี คือมันใช้คำว่า stable ได้ไหมใช้คำว่าเป็นสมดุลได้ไหมเออ ก็คือมันไม่มีอะไรให้ต้องระวังละเอออาจจะระวังเรื่องแบบเกี่ยวกับแบบต้องไปพักผ่อนที่ไหนเอออาจจะต้องไปเปย์ในส่วนนี้เออนะคะไม่ไม่ไม่มีอะไรให้ระวังอืมอาจจะต้องแบบว่าแค่พักผ่อนให้เพียงพออะไรนะกินอาหารครบห้าหมู่ออกกำลังกายบ้างอะไรอย่างงี้บ้างหรือเปล่าเออต้องมีการ relax บ้างหรือเปล่านะคะ อาจจะเป็นประมาณนี้แต่โดยรวมแล้วโอเค เออคนคนวันอังคารอิจฉาจังเลย เออแอบเคาะกระดิ่งให้หน่อย <laughs> แอบเคาะกระดิ่งให้คนอังคารหน่อยนะคะ เออ ถูกใจคลิปนี้ช่วยกดหัวใจเป็นค่าครูช่วยกดติดตามด้วยนะจ๊ะ จะได้รู้ว่าพี่ไพ่อยากบอกอะไร Ricchiastrology ริชชี่คนอ่านไพ่ขอบคุณค่ะ
สามารถกดติดตามพี่หมอได้ทั้งหมดนี้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ